อ่าวันนี้มาร่วมเปิดสาขาอีบอมที่อีเกียบางนาค่ะ
อืม
ค่ะ ก็เอ่อเป็นร้านอีบอมที่ใหญ่มากๆอันหนึงเลยนะคะ เปิดที่เอ่อบางนา
อืม ที่เมกะบางนาใช่ใช่ก็นี่สาขาสองมั้งหรือว่าหรือว่าอาจจะมีสาขาเยอะกว่านี้แต่ว่า
เมกะบางนาใช่ค่ะ ก็มี ค่ะ
จำได้ว่าครั้งแรกครั้งแรกยูเคยไปที่สยาม
สยามใช่ค่ะก็ร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่ร้านที่ใหญ่เลยใช่ค่ะ
แล้วก็มาครั้งนี้ ใช่ใหญ่ใหญ่มาก
แล้วก็เมนูก็เยอะมากๆเลยค่ะมีแบบว่า
ๆมีสไลเดอร์ด้วย
มีค่ะ มีที่ให้เช็คอินเยอะ รูปถ่ายสวยแน่นอนค่ะ แล้วก็มีเมนูใหม่เยอะ
ใช
มากเลย่ค่ะ มี hot pot ต้มยำซึ่งแซ่บมากเผ็ดมาก
ใช่ อืม
ใครที่ชอบที่นี่นะคะ ก็อยากให้แวะกันมาเยอะ
เดี๋ยวทุกคนลองมาแบบเอ่อเวลาว่างมาเดินที่เมกะบางนาหรืออะไรเงี้ยมาช้อปปิ้งซื้อของอาจจะแวะมาที่อีบอมแล้วมากินแบบว่าเมนูเขาอร่อยจริง
เกิด
เดทเราด้วย
ๆนะ อ่าแล้วเรื่องงานจบก็มาเรื่องนี้เลย
เออ
ครับวันนี้วันเกิด
ครบรอบเท่าไหร่คะณเดชน์
ยี่สิบสองครับ
ว้าว
ยี่สิบเก้าปีแล้วพี่
เออ
ใช่
เป็นไงครับปีนี้วันเกิดได้ทำงานคู่กันฮะ
ก็ดีใจครับจริงๆก็ไปทำบุญกันมาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็มามางานนี้ต่อก็ก็ดีครับดีดีอบอุ่นดีครับ
ยาย่าวันนี้มีอวยพรให้พี่เขาไหมคะ
ๆเอาจริงๆยังยังเลยค่ะ ยังไม่ได้อวยพรจริงๆจังๆค่ะ ก็ Happy birthday
เป็น
ค่ะ
ไม่จริงเราไม่ต้องเราไม่ต้องการอะไรอยู่แล้วอะเออมันมันโอเคอยู่แล้วแค่นี้โอเคแล้ว
จริงเคย เออแต่ว่าจริงๆปีนี้เป็นปีแรกที่ทำงานด้วยกันวัน
ใช่ใช่ใช่
ในวันเกิดพี่แบร์ค่ะ
อืม
ก็ดีค่ะ อีกอีกแนวหนึ่งดี
จริงๆปีนี้เราอยากให้พี่เขาแบบเป็นห่วงเรื่องอะไรมากกว่ากัน
อืมทำงานหนักค่ะ ก็เหมือนเหมือนทุกๆปีนั่นแหละค่ะ ที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน แต่ว่าเขาดูแลตัวเองดีอยู่แล้วค่ะก็ก็ไม่ค่อยห่วงอะไร
ปีนี้จะมีของขวัญพิเศษให้พี่ณเดชน์ไหมคะ
อืม <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษค่ะ
ต้องมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
<laughs> อืมเซอร์ไพรส์ก็ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่พี่แบร์ทำงานหลายงานพอสมควรค่ะ ก็เลย อืม ไม่มีนะ
ไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
อย่างอย่างทริปเขาใหญ่ที่ผ่านมานั้นคือรวมวันเกิดไปด้วยไหมคะ
ไม่
อืม
เอ่อ
เขาใหญ่ค่ะ
จริงๆก็ คือพอดีมีเวลาว่างพอดีก็เลยแบบเอ้ยจะไปที่ไหนดีนะสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะเอาใกล้ๆละกันเขาใหญ่นี่แหละอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงช่วงเวลาที่อากาศมันค่อนข้างดีด้วย ก็เลยตัดสินใจไปกัน
ก็ plan เป็นของขวัญ graduate เอ่อรับปริญญา
ครบรับปริญญา
ให้พี่แบร์
เป็นคลิปรวบยอดไปเลย
ใช่ใช่ใช่รวบยอด
อ่ะรวบยอดแล้วกันนะ <laughs> ค่ะ
ไม่แล้วอย่างคืนนี้จะมีปาร์ตี้วันเกิดอะไรอย่างงี้ไหมคะมีดินเนอร์อย่างงี้ไหมคะ
ไม่มีไม่มีก็คงไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้แบบจัดเป็นปาร์ตี้อะไรเพราะผมเสร็จนี้ผมไปทำงานต่อแล้วผมไปนครนายกต่อคืนนี้
อืม
ก็ก็ก็ประมาณนี้แต่ว่าก็ก็ให้ก็อยู่ก็อยู่กับเขาแหละเออเดี๋ยวแบบไปพาเขาไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยครับ
อ่า
หนูรู้พร้อมพี่ๆเลยค่ะ
ทริปเขาใหญ่เป็นยังไงบ้างครับพักผ่อน
ค่ะก็ก็อย่างที่พี่แบร์บอกค่ะว่างว่างตรงกันพอดีค่ะก็เลยไปไหนไกลกว่านั้นไม่ได้อยู่แล้วก็เลยเลยเอาเขาใหญ่แล้วกัน
อย่างทริปนั้นคนชมแบบว่า costume เราแบบน่ารักอะไรอย่างงี้ชุดคู
แบบ
่
อ๋อ
<laughs> เรายาย่าเออ
พี่ยาเป็นคนจัดไหมคะยาย่าเป็นคนจัดไหม
ก็ก็จิ้มจิ้มให้อะค่ะก็จิ้มจิ้มให้ค่ะ
เออเป็นแผนกแบบดีไซเนอร์ส่วนตัวอีกแล้วอย่างงี้
ก็เอาให้เอาให้เข้ากับชุดหนูที่สุดค่ะ
เราก็เรา เราเลือกชุดที่เราชอบประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มามาเลือกให้อีกทีหนึ่งว่าไหน match อันไหน
อืมอันนั้นมีคนชมน้องย่าเยอะมากว่าแบบว่าเป็นทริปที่เราแบบถ่ายรูปแล้วดูแบบสวยแพงมากอะไรอย่างงี้
แต่ที่อื่นไม่สวยเหรอ
เออสวยทุกรูปใช่ไหม
อ่าตากล้องดีค่ะตากล้องดีค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วงเวลาเอาจริงๆนะคะท้ายปีที่บ้านเราอะค่ะเป็นช่วงเวลาที่ถ่ายรูปสวยที่สุดค่ะแสงดี
อืม
ก็เลยก็เลยแบบว่ามันก็มีความลงตัวแบบว่า golden hour เยอะ
พี่ณเดชน์วันนั้นเป็นยังไงคะท่ามกลางน้องย่าท่ามกลางธรรมชาติสวยกว่าวันอื่นๆไหม
มีความ
ก็ความรู้สึกมันก็เหมือนแบบมันมันก็เหมือนแบบเราก็ไปไปเที่ยวกันสองคนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้หมายว่ามันมันแทบจะไม่ได้มามันต้อง worry เลยว่าสายตาคนอื่นที่มองมาจะเป็นอะไรเพราะเราเราก็ใช้เวลาช่วงที่มีค่าที่สุดกับด้วยด้วยกันกับเขาอะไรเงี้ยก็ก็มีความสุขจริงๆนะครับผมแล้วก็มันก็ทำให้นึกถึงตอนที่แบบเคยไปปิกนิกที่แบบต่างประเทศอะไรเงี้ยที่เราเคยไปทำด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มันก็ทำให้ความรู้สึกแบบนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วในสายตาเราอ่ะคืออยากรู้ว่าในสายตาเรามันเป็นยังไง
แต่
หมายถึงว่า
ขยี้มาดูขยี้ อยากรู้ว่าในสายตาเราแบบน้องสวยแค่ไหนอย่างนี้
happy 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 ฮะสวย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 
ไม่แต่คือช่วงนี้ทำไมเราดูคิดถึงเขาบ่อยกันจังอะ
ฮะไม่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 เจอเลยนะ
เออ
จริงเหรอ
ใช่ไม่แทบไม่ได้เจอเลยค่ะคือเจอเจอก็คือเขาใหญ่เลยค่ะ
เออจริง
เขาใหญ่นี่คือ
อืม
plan ไว้ก่อนแล้วหรือว่าที่เราประกาศคิดถึงผ่านไอจีก็เลยแบบไปเขาใหญ่
ก็
ก็เลยต้องไป
เลย
อาอาอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ
เขาใหญ่
จริงเหรอ
เออ
หรอ
ไม่ได้อ่ะ
เอาเอาขอความจริงอะ
ฮะ
มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราบ่นคิดถึงหรอทริปนี้หรือยังไง
เออก่อนก่อน
อ๋อ
อ่
เนี่ยละ plan ไว้ก่อน
น้องยังงงอยู่เลย
า
นั่นแหละมีความสุข
อาถามถึง
ใครมีโอกาสเที่ยวก็เที่ยวกันได้อะไรเงี้ยใครที่แบบต้องทำงานทำหน้าที่ก็ทำต่อไป
ค่ะจริงๆคนไปเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะอือฮึ
ปีใหม่ทำงานคู่เลยไหมคะ
ปีใหม่ปีใหม่หนูไม่ทำงาน
อืมผมผมก็ไม่
พักผ่อน
พักผ่อนค่ะ
ได้ทำปีใหม่
มีแผนไปเที่ยวไหนหรือยังคะ
อยู่กรุงเทพก่อนนะครับ
แสดงว่าปีนี้ก็ได้เขาน์ดาวน์ด้วยกัน
ยังยัง
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปถึงวันนั้นค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราอยู่อยู่เมืองไทยช่วงท้ายปีนี้อะค่ะก็ต่างคนต่างทำงานกันแบบว่าเยอะพอสมควรค่ะสำหรับท้ายปีนี้ก็เลยยังไม่ได้
ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ plan เลย
plan อะไรจริงจัง
ใช่ใช่
อะไรนะ
ยังไม่ได้ plan อะไรค่ะสำหรับปีใหม่
อ๋อ ไม่แต่คือหลังๆก็สวีทกันมากเลยฮะทำไมสวีทกันจัง
ก็ปกตินะ
จริงเหรอ แต่พี่ย่าคือเขินตลอดอะไรอย่างเงี้ยเวลาพี่
นะ ก็ปกติ
ก็คือก็เออเออ ก็ปกติ <laughs> จริงๆก็ปกติใช่เป็นเป็นคนเป็นคนแบบว่า หวานพอสมควรอยู่แล้วค่ะแค่แค่เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่ได้เปิด ไอ จี ทุกคนยังไม่ค่อยรู้แค่นั้นเองค่ะ
อาถามถึงอนาคตนิดนึงเพราะว่าล่าสุดพี่ณเดชน์ก็เรียนจบแล้ว มองแผนอนาคตแบบเริ่มใกล้
ตอบไปแล้วหลายรอบคำถามเรื่องพวกนี้จริงๆก็จบก็คือการเรียนจบไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของงานก็ทำอยู่ อ่าเรื่องแต่งงานก็ตอบไปแล้ว จี้ตลอดเลย
ตอนนั้นที่เขาตอบยาย่าไม่ได้ยืนอยู่ตรง
ฮะ
ตอนที่ตอบคราวที่แล้วยาย่าไม่ได้ยืนอยู่
อ๋อ
โอ้ยเหงื่อแตก
จะให้พูดยังไงอะฮะ ไอ้เรื่องนี้เรื่องนี้คุยคุยกับเขาอยู่แล้วหลังกล้องหรืออะไรผมคุยกับเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ ประมาณนั้น
<laughs> คุยกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
พี่ณเดชน์ค่ะถามถึงกระแส ภาพยนตร์หน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะตอนนี้
กระแสภาพยนตร์ก็เรื่อยๆครับเอ่อมีทางทีมงานที่คอยคอยอัปเดตตลอดว่าเอ่อช่วงวันวันไหนของอาทิตย์หรือเวลาไหนที่คนดูเยอะคนดูน้อย หรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็มีเหตุมีผลนะครับแต่ว่าโดยโดยส่วนส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางทีมงานก็รู้สึกพอใจแล้วนะครับผมในในส่วนของรายได้นะฮะซึ่งซึ่งอันนี้จริงๆก็คงเป็นเรื่องของอยากให้คนดูเอ่อที่ได้ดูแล้ว บอกต่อหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ดูตัดสินใจยังไม่ได้ก็แนะนำว่าไปดูเพราะว่า กระแสจากการบอกต่อของเรื่องนี้ค่อนข้างสูง กว่ากว่าคือคนคนที่ไปดูซ้ำหลายรอบอ่ะมีมีเยอะมากคืออันนี้ไม่ได้พูดถึงแฟนคลับนะครับแบบคือคนคนปกติที่ไปดูซ้ำหลายรอบเนี่ยมีเยอะแล้วก็แล้วก็กระแสบอกต่อเนี่ยมีมีผลสำคัญมากอ่าก็ก็เพราะฉะนั้นก็ดูดู teaser แล้วอาจจะยังไม่ไม่ถูกใจเท่าไหร่ก็เพราะฉะนั้นก็ไปดูหนังอาจจะรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับผม
อย่างตัวณเดชน์เองแบบว่าแอบเหมือนเสียดายไหมแบบว่านานๆเล่นทีอาจจะแบบว่าอยากได้ยอดที่มันแบบว่าเร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมรู้สึกว่าผมทำทำหน้าที่ของนักแสดงในเรื่องนี้ได้แบบเต็มที่ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นก็ตัวส่วนตัวผมผมจบงานนั้นไปแล้วที่เหลือก็คงอยากให้คนดูแบบขำกับสนุก อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนมากที่ได้ยินก็คงแบบว่าบอกว่าผมหล่ออะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบทำตัวไม่ถูกเลยทีนี้
หรอยังไม่ชินเหรอ
เออ แล้วแล้วเรื่องต่อไปถ้าไม่หล่อทำไง
ไม่น่าจะมี
อันนี้คนเกลียดผมทั้งประเทศแล้ว
อะไรนะคะ
หล่อจริงไหมคะในหนัง
หล่อจริงไหมคะในเรื่องนะย่า confirm หน่อย
หล่อหล่อค่ะหล่อจริงๆค่ะก็ก็เป็นอีกอีกอีกแนวอ่ะที่ที่คนไม่ค่อยเห็นนะคะที่แบบมีความ
หล่อ bad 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 boy
แย่มีความ bad ที่เราไม่ไม่ค่อยได้เห็นก็เลยยิ่งดูแบบ ขรึมเข้าไปใหญ่คนก็เลยแบบว่าดูแบบ หล่อ
พี่ย่าพี่ย่าชอบแบบไหนมากกว่ากันฮะ
เออแบบในหนังกับแบบนี้ แบบในหนังกับแบบนี้พี่ย่าชอบแบบไหน
ฮะ
ก็ต้องแบบนี้สิค่ะ
ก็ต้องแบบนี้
แบบนี้แบบนี้
ไม่หลอกไม่หลอกลวง
หล่อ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 ชีวิตจริงก็หล่อหล่อ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ